15 กันยายน ก่อนจะเริ่มวันประชุมธนาคารกลางสหรัฐวันแรกในแมตช์ส่งท้ายปีนี้ก็ยังไม่ดีพอหรือว่ายังไม่ใช่พอเนี่ยนะฮะ ยังกล้าซื้อทองคำไล่ราคาทำสถิติจนกระทั่งตอนนี้เกินหลัก 3,700 เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย
15 กันยายน ก่อนจะเริ่มวันประชุมธนาคารกลางสหรัฐวันแรกในแมตช์ส่งท้ายปีนี้ก็ยังไม่ดีพอหรือว่ายังไม่ใช่พอเนี่ยนะฮะ ยังกล้าซื้อทองคำไล่ราคาทำสถิติจนกระทั่งตอนนี้เกินหลัก 3,700 เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการซื้อขายของราคาทองคำในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นวันที่ 15 กันยายนนะฮะเป็นวันที่ 15 กันยายน ซึ่งปรากฏว่า นักลงทุนยังคงมั่นอกมั่นใจนะฮะเพราะว่าเหลือเวลาจริงๆเนี่ยอีกประมาณเพียงแค่ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ในการประชุมครั้งแรกของธนาคารกลางสหรัฐจะเกิดขึ้นในวันที่ 16 กันยายนถูกไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่นักลงทุนมั่นใจขนาดนี้เต็มๆเนี่ยซึ่งน้อยครั้งนะฮะที่จะกล้าไล่ราคาทองคำขึ้นไปเพียงชั่วข้ามคืนเนี่ยเกิน 30 ดอลลาร์สหรัฐนั่นแสดงว่าเขามองแล้วครับว่าการประชุมรอบนี้ลงแน่ๆนะฮะสัญญาณนั้นใกล้เข้ามาทุกขณะจิตแล้วนะครับอันนี้ผมนับตามวันและเวลาในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับดูกันเลย gold spot นะครับราคาส่งมอบทันทีปิดตลาดที่นิวยอร์กเมื่อคืนเนี่ยขึ้น 32 เหรียญ 25 เซนต์แล้วราคาที่ปิดเนี่ยนะครับ 3,680 เหรียญ 80 เซนต์ต่อออนซ์นะฮะกลายเป็นว่าอะไรครับทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เนี่ยครับ เป็นผลสำเร็จ และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าระหว่างวันเนี่ยราคาไม่ได้จอดแค่นี้นะฮะราคาที่สูงสุดระหว่างวันเนี่ยนะครับขึ้นไปถึงระดับ 3,685 เหรียญ 39 เซนต์ต่อออนซ์นะฮะเหลือเชื่อจริงๆนะฮะเป็นการที่ไล่ราคาทองคำที่แบบมีแบบไม่ยั้งเลยเพราะอะไรทราบไหมฮะ2วันติดต่อกันคือนับเมื่อคืนกับคืนก่อน ราคาทองคำ gold spot ขึ้น 2 วันติดต่อกัน 45 เหรียญ 84 เซนต์ต่อออนซ์นะฮะหรือขึ้นมาถึง 1.5%นี่คือราคา gold spot เอาเราไปดู gold future เหมือนกันนะฮะปรากฏว่าการได้ราคา gold future เมื่อคืนก็สวยขึ้น 32 เหรียญ 60 เซนต์ครับก็ตีซะว่าขึ้นประมาณเกือบ 1% ฮะ 0.8% และราคาปิดของ gold future เมื่อคืนเนี่ย 3,719 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไม่เพียงเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ แต่ยังเป็นหลักแตะ 3,700 ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ของ Gold Future อีกต่างหากนะครับ และที่สำคัญต่อ Gold Future ก็ขึ้น 2 วันติดกัน 45 เหรียญ 40 เซนต์ประมาณ 1.1% ฮะไล่เรียงกันออกไปแล้วก็จะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้นักลงทุนทองคำกับนักลงทุนอัตราแลกเปลี่ยนในตลาดสกุลเงินที่เรียกว่า forex exchange ของอเมริกาเนี่ยนะครับเขาเริ่มให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องการลงดอกเบี้ย หรือลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 9 เดือนเนี่ยมีน้ำหนักเข้าไปใกล้ถึง 99 ถึง 100%เข้าไปแล้ว ปัจจัยเมื่อคืนที่ส่งให้ราคาทองคำเนี่ยถูก ดันราคาขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับก็มาจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อคืนเนี่ยซื้อมาขายไปนะฮะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบกับสกุลสำคัญเนี่ยอ่อนค่าลงต่ำสุดในรอบ1สัปดาห์ครับและขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า bond yield เนี่ยนะฮะก็ปรับลดลงคู่กับเงินดอลลาร์สหรัฐที่ลงไปถึงต่ำสุดในรอบประมาณ1สัปดาห์ซะด้วยซ้ำไปมันคู่กันเลยฮะนั่นคืออารมณ์ของคนที่จะเล่นอัตราแลกเปลี่ยนขณะนี้เนี่ยนะครับเขาถอยออกมาพอสมควรนะครับว่า 1. การลงดอกเบี้ยในวันที่ 17 ซึ่งจะประกาศและตรงกับ 18 ตามเวลาประเทศไทยเนี่ยโอกาสชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะขณะเดียวกันเนี่ย การลงอย่างนี้เนี่ยนะฮะ คือลงเพียงแค่สลึงเนี่ยราคาทองคำยังชูดหรือว่าดึงขึ้นมาถึง2วันติดต่อกันนี่ถือว่าเป็นรอบที่3ของขาขึ้นของทองคำแล้วนะครับจำได้ไหมฮะรอบแรก7วันติดทำกำไรรอบที่2 4วันติดทำกำไรรอบที่3ขณะนี้2วันติดแต่ยังไม่ทำกำไรนะฮะด้วยเหตุที่ว่าทิ้งดอลลาร์ แล้วก็ทิ้ง bond yield ลงไป แล้วก็ให้น้ำหนักความสำคัญว่าจะลงดอกเบี้ยแน่ในการประชุมวันที่ 17 กันยายนนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ไล่ราคาทองคำซึ่งผลตอบแทนขณะนี้ขึ้นไปสูงอย่างมากๆแล้วนะฮะระดับ 40% ตอนนี้เราก็ได้เห็นไปแล้วที่ gold spot ที่สิงคโปร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับว่าเนี่ยทองคำเนี่ยมาไกลกันขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมกล้าหรือไม่กล้าซื้อฮะถ้ากล้าพิมพ์กล้านะถ้าไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้านะฮะทองคำประเทศไทยมาเนี่ย 55,300 บาทกล้าหรือไม่กล้าซื้อ ถ้ากล้าพิมพ์กล้านะครับถ้าไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้าแล้วส่งมาเลยนะฮะอยากรู้นะครับท่านผู้ชมนะคิดเห็นกันอย่างไรนะครับนี่คือราคาทองคำของนิวยอร์กสหรัฐคือมันสดใสมันเป็นกระทิงที่สลับกันวิ่งชนตลาดทองคำได้สวยเลยและการที่จะหยุดยั้งราคาทองคำในการที่จะประชุมในรอบแมตช์นี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นแมตช์หยุดโลกที่น่าสนใจที่สุดซึ่งอยากฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่าที่สุดแล้วเราจะเห็นราคาทองคำเนี่ยไต่ระดับต่อไปอีกหรือไม่อันนี้เตรียมตัวจับตามองกันนะฮะมันอย่าลืมนะฮะ ถามท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมตอบกันด้วยนะฮะว่าตกลงท่านผู้ชมนี่กล้าหรือไม่กล้าซื้อถ้ากล้าซื้อพิมพ์กล้านะถ้าไม่กล้าซื้อเนี่ยพิมพ์ไม่กล้าหรือส่งมาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะดูครับว่าท่านผู้ชมนั้นกล้าหรือไม่กล้ากับราคาทองคำตอนนี้ที่ไปไกลกันที่สุดแล้วนะครับ